เชิญเลยค่ะ เดินแบบโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ รับค่ะ
โอ้ FC แฟนคลับยังมี
อันใดนั่น
กำลังใจ โอ้ย บ่อึดแล้ว
เขียนว่าจังใด
น้องปอน
น้องปอน
สู้ๆ บุ้ย
เอาคุณแม่มามอบดอกไม้อีก รับเลยค่ะท่านผู้ช่วย
เห็นไหมคะ เห็นไหม รอบนี้จะเป็นรอบพิสูจน์คะแนนขวัญใจมหาชน ชน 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 ชน
มามอบนะคะ บ้านโนนสาวสวยหมู่ที่ 4 นะคะ ท่านผู้ใหญ่รัช
เชิญนาย ดาพร เชิญนายด้านหน้าค่ะ
ท่านผู้ช่วยผ่องศรีค่ะ
เชิญค่ะ นายแบบนางแบบสาวสวยค่ะ ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ประกบข้างซ้ายขวาเลย
เอาเขาคือเว้าเสียงกันมา
ฝั่งนี้ว่างค่ะ มาค่ะ
มาอีกลูก มาอีก
มาฝั่งนี้ลูก
ยืนฝั่งโน้นค่ะ อีกสองคู่ค่ะ อีกสองคู่ค่ะ โอ้ย ระวัง ได้อยู่ ได้อยู่ พอก่อน พอก่อน อ่ะ โค้งๆ ค่ะ โค้งๆ แถวค่ะ
อ่ะ โค้งลูก โค้ง โอ้ย ออนซอนแต่ผู้บ่าวนี่เนาะลูกเนาะ
อ้าว ไขว้ขาค่ะ ไขว้ขายิ้มค่ะ แอคชั่นค่ะ
แอคชั่น
เอา บ่แม่นเจ้าแอคชั่น
โอ้ย แอคนำเนี่ยแหละเนาะ ชีวิตหนึ่งข่อยเกิดมาก็สิมีเทื่อนี้เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ สวัสดีค่ะ
ข่อยว่าบ่แม่นเทื่อเดียวดอก สิอีกหลายเทื่ออยู่
บ่มีดอกค่ะ ครั้งแรกครั้งเดียวค่ะ จบ
ผู้ใดว่าอยากเฮ็ดแบบนี้มาโดนแล้ว
เฮ้ย บ่ต้องเว้าดอกค่ะ